กระแสข่าวลือรักมีปัญหาญาญ่าณเดชน์หวานฉ่ำงานบอลช่องสามค่ะ ยกเค้กวันเกิดญาญ่ากลางสนามบอล เพราะผู้ใหญ่จัดการให้ ส่วนตัวนั้นยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ก่อนวันเกิดแฟนสาวแล้ว เซอร์ไพรส์ไปแล้วครับก่อนงานวันเกิด เพราะเขานั้นมีงานไปต่างจังหวัดเป็นทีมงาน คุณสมรักณรงค์วิชัย พี่เดียวปิ่นกมลมาลีนนท์ที่อยากให้เซอร์ไพรส์เป็นเดือนเดียวกับพี่หมากก็น่ารักดีค่ะ เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้ เขาเคยส่งมาให้ดูว่าอันนี้น่าใช้ดีนะ เขาไม่ได้บอกให้ซื้อ ให้ซื้อให้หน่อยหรือว่าอะไร วันเกิดเลยซื้ออันนี้ให้แล้วกันค่ะ อะไรหลายอย่างที่เขามีหมดแล้ว ยากนะกับการซื้อของ มันเป็นเครื่องอัดไอน้ำทำความสะอาด ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนชอบทำความสะอาดบ้าน เขาก็จะมีความรักบ้าน เขาจะทำความสะอาดบ้านตลอด ก็มองว่าอันนี้เหมาะสมกับเขาดี เขาเห็นก็ดีใจค่ะส่วนที่คนถามฉลองวันเกิดญาญ่า ในรูปไม่มีเราเพราะไม่ได้ไปครับ ผมถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัดในคืนนั้นก็ไปถือเค้กเซอร์ไพรส์น้อง เรารู้อยู่แล้วว่าเรานั้นไม่ว่างก็บอกเขาว่าไม่ว่างไปด้วยนะ เสร็จแล้วจะไปหา ซึ่งในปีนี้ทำงานหนักมากๆ เราเองก็ทำงานหนักเหมือนกัน รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อดทนแข็งแรงมากๆค่ะ ทั้งร่างกายและจิตใจ รู้สึกภูมิใจในตัวเขา ถ้าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างในปีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาได้มีเวลาพักผ่อน เวลาเที่ยวของเขา เลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด ยังไม่ใช่คำอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน เหมือนกับการเป็นเลือกของขวัญกับคำอวยพรก็ยากขึ้นทุกปี ไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน ไม่จริงๆ เราเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดครับ